พบกับนางเอกน้องหมิวเข็มจีราเลยครับ แชมป์ศึกวันดวลเพลงสี่สมัย กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ รับบทเป็นลูกของจำเนียรกับคุณคดีธรรม ที่คุณหญิงจันได้ขอไปเป็นลูกของมาเรียม เพราะมาเรียมเธอนั้นโชคร้ายเธอคลอดลูกมาแล้วลูกของเธอตาย นี่ครับรับบทเป็นเนื้อทิพย์ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพี่น้อง
คุณหนูน่ารักจังเลยค่ะแน่นอนอยู่แล้วคุณหนู ไม่เก่ง ใส วัยรุ่น เกิดในตระกูล ราชการ บ้านเรือนไทย มีหลักฐาน ช่างสุขสำราญจริงแท้ มา เรียม พ่อคุณคดี ชีวิตฉันมีความสุข
เล่นไหม
รักเกิดเป็นลูกแม่รัก ไม่เคยลำบากใจแม่ จะเดินไปไหน ใครๆก็รุม ทั้งแก่ ทั้งหนุ่มตาม แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะคุณพี่พ่อคุณพี่รักทั้งสาวแล้วก็ทั้งสวยนี่คะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิคะ
จริงสิคะ ทุกวันเนี่ยชีวิตของเนื้อทิพย์นะเกิดมาเป็นลูกสาวคนโปรดของแม่มาเรียมและก็พ่อขุนคดีธรรมทุกวันนี้นะพี่หาพ่อขุนคดีธรรมนะเป็นผู้ชายเจ้าชู้มีเมียทั้งสามคนแน่ฉันก็เลยต้องมีแม่สามคน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ขอให้คุณแม่ของคุณหนูเนี่ยแล้วคุณหนูก็ดีแล้วคุณหนูน่ะเป็นลูกของคุณแม่มาเรียมกับคุณพ่อขุนคดีธรรม
ใช่
ส่วนอีฉันเป็นลูกของแม่ช้อย ชื่อว่าอีชั่วค่ะ
เออบอกกับมึงดีเนาะชื่อ นิสัยและหน้าตาเหมือนกันเชียร์ แต่ฉันน่ะสงสัยนะพี่เมื่อครั้งอดีตนะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทำไมแม่จำเนียนน่ะจึงได้ลงไปอยู่ในเล้าหมูกับน้องเนื้อทอง ทุกวันน่ะชีวิตของฉันเนื้อทิพย์จะต้องเอากับข้าวไปให้น้องเนื้อทองแล้วก็แม่จำเนียนน่าสงสารจังเลยไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนพวกเรา
หนูเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่เรามีใจสงสารส่วนเรื่องของคนโตที่ผ่านมาแล้ว ฉันว่าคุณหนูเนี่ยอย่าไปคิดมากเลยนะคะ
ตายแล้ว แต่เนื้อทิพย์ก็อดสงสารน้องไม่ได้ยังไงก็พ่อเดียวกันนะพี่เข้าใจ
โตเป็นสาวแล้วสิ อันเข้าใจ เออคุณหนูค่ะ อ้าวแม่ นี่กูเหรอเนี่ย อ๋อ ผัวเก่ามันไม่ดีก็เลยหาผัวใหม่เลยไงลูกฉันเองนั่นแหละเห็นไหมที่ชั่ว
น้าช้อย
ชั่ว คุณหนูค่ะ
สวัสดีจ้ะนะ
แม่ทำไมล่ะ โอ้นี่แม่ อ้าวกราบเท้าแม่
แม่
ไอ้ นี่ดิ มึงเนี่ยหกแม่มึงนะเนี่ย เออก็แม่ไง เออถอดรูปจริงๆมียันไฝ แม่แม่ไปไหนมา แม่ คุณหนูเอาคุณหนู
ขอบคุณนะคะ
แม่ไปไหนมา อ้าวไปธุระมาสิ
โอ้
เออวันนี้ก็จะมาหาคุณหนูเขามาทำไมอะแม่ คุณหนูขา
เออ
เฮ้ยคุณหนู
น้าช้อย
ขา
น้าช้อยมีอะไรมาหาฉันจ๊ะ
โอ้โห ก็วันนี้ตั้งใจจะมาหาเลยไม่ถ่ายแล้วคุณหนูขาแต่งตัวซะสวยเนี่ยจะไปไหนเหรอคะ
ทำไมคะ โถน้าช้อยก็รู้ว่าหน้าที่ทุกวันของเนื้อทิพย์น่ะจะต้องเอาน้ำข้าวไปให้แม่จำเนียนแล้วก็น้องเนื้อทองยังไงล่ะจ๊ะ
ว้ายตายแล้วคุณหนูขา ที่บอกว่าจะเอาน้ำเอาข้าวจะไปให้คุณหนูเนื้อ ทองเหรอ
ทอง
ทำไมอะแม่ นี่กูไม่อยากจะพูดคุณหนูขาไม่อยากจะพูดแล้วค่ะคุณแม่มาเลียมเนาะเจ็บไม่รู้จักจำเนาะทำไม
ทำไมจ๊ะนะ
คุณแม่มีอะไรก็พูดไปเลยค่ะ อยากฟัง อึดอัดค่ะ กูยอมมึงแล้วค่ะ เออใครอยากพูดบอกกูไม่อยากจะให้ ก็ไม่อยากจะพูดนะคะคุณหนูโอ้
น้าช้อย
ป้าเองก็แหมเรื่องเนาะมันก็ ถ้าไม่พูดมันก็ละมันก็ปล่อยให้คาราคาซังแบบนี้แหละเนาะ
เออ น้าช้อยจ๋าน้าช้อยมีอะไรน้าช้อยก็บอกให้เนื้อทิพย์รู้บ้างสิจ๊ะฉันอยากรู้ว่าทำไม
ค่ะ
แม่เนื้อแม่แม่จำเนียนกับน้องเนื้อทองลงไปข้างล่าง
นี่เลยค่ะจะบอกให้เลยนะคะโอ้โห นี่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 จะบอกให้นะคะว่าคุณคุณเนื้อทองนั่นนะคะบอกเลยว่ามันเนี่ยไม่ใช่น้องแท้ๆของคุณคุณหนูนะคะ
ไม่ใช่น้อง
อีเนื้อทองนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเลยจิบไปเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทำไมเรียกน้องอย่างนั้นล่ะ
คุณหนูคะคุณหนูไม่สงสัยเหรอคะว่าทำไมเนี่ยอีเนียนเนี่ยทำไมถึงไปอยู่ล้าวหมูล่ะคะ
เออฉันก็สงสัยมานานแล้วทำไมล่ะจ๊ะนะ
อ้าวเรื่องแบบนี้ดิคะก็อีเนียนเนี่ยมันมีชู้นะสิคะ มีชู้ จริงสิ คุณแม่เป็นความจริงเหรอคะ จริงจริงเนี่ยนางลูกชู้
จริงเหรอนะ
แล้วคุณพ่อเนี่ยรู้เข้านะคะก็เลยไล่ตะเพิดอีเดียนและลูกมันเนี่ยไปอยู่ในล้าวหมูและลูกมันน่ะก็เป็นลูกชู้เลยค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ก็พูดเรื่องจริงนี่
นะ มันเป็นความจริงใช่ไหม
มันเป็นความจริงนะเจ้าค่ะ
ตายแล้วเสียแรงที่สุดถ้าเกิดว่าเนื้อทิพย์รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะก็เนื้อทิพย์จะไม่ลองเอาข้าวน้ำให้มันกินเลยจ้ะ
ลูกชู้ อุ้ยอุ้ยคุณหนูนะโง่มาตั้งนานนะคะไม่ใช่น้องแท้ๆแล้วเป็นลูกชู้จะตาย
ลูกชู้
แม่
ก็ดีเหมือนกัน
ลูกชู้ไง
ในเมื่อเนื้อทิพย์รู้แล้วอย่างนี้แล้วก็เนื้อทิพย์จะไม่ลองเอาข้าวให้มันกินนี่
ดีแล้วค่ะ
เสียแรงที่เคารพ
ไม่ได้นะคะคุณหนูคะคุณหนูเนี่ยจะไม่ไปเอาข้าวเอาน้ำไปให้ตอนเนี้ยมันจะผิดปกตินะเจ้าค่ะ
ก็เนื้อทิพย์เกลียดมันนี่จ้ะ
โอ้
มันทำอย่างเงี้ยมันสวมเขาให้กับคุณพ่อเนื้อทิพย์ไม่ย้อมเด็ดขาด
ย ไม่ได ไม่ได้ คุณหนูวันนี้ต้องไปคุณหนูต้องทำตัวปกติสิคะคุณหนูก็เอาข้าวเอาน้ำไปให้ไปถึงเลยนะเจ้าคะผู้ชอยเนี่ยจะบอกให้นะพอไปถึงปุ๊บก็เรียกมันเลย อีเนื้อทองอีเนื้อทองเอามากินข้าว เรียกมันจิกไปเลยอีเนื้อทองนะคะแล้วก็เอาจานข้าวนะคะคุณหนูก็ถุยถุยถุยแล้วก็วางขึ้นเอาตีนเขี่ย
นะ อย่างนี้นะ เออ
ให้มันกินเลยค่ะ
นะช้อยถ้าเกิดทำแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าแม่มาเรียมรู้แม่มาเรียมก็ตีเนื้อทิพย์ตายเลยนะสิจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวช้อยจะจัดการเองนะคะไปเลยค่ะอีเนื้อทองอีลูกชู้
ก็ได้นะนะช้อยแต่ว่าครั้งเนี้ยเนื้อทิพย์สัญญากับตัวเองเลยว่าจะไปเหยียบที่เล้าหมูเป็นครั้งสุดท้าย
ไปเลยค่ะ
นึกรังเกียจอีเนื้อทองไม่อยากเกี่ยวยองเอ็นดูเพราะหัวมันเป็นลูกชู้ ไม่คู่ควรอีเนื้อทองวันนี้
นี่ครับ อีนี่ยุให้พี่น้องเขาทะเลาะกันซะแล้วครับอีเวน
แม่อะไรแกเป็นยายป้าภาษาอะไรเนี่ยฮะแกรู้ไหมพี่น้องมาทะเลาะกันเนี่ยฮะ
จะพาท่านผู้ชม